สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แทบกรี๊ดฝากแม่ผัวเลี้ยงลูกสามเดือน ลูกกลายเป็นเด็กอ้วนเกินเกณฑ์ ปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้มักจะเป็นปัญหาที่แทบจะทุกครอบครัวต้องเคยเจอ จะเจอหนักหนาหรือเบาๆขำๆก็สุดแล้วแต่โชคชะตาลิขิต บางครั้งปัญหาที่ทะเลาะกันก็มาจากความหวังดีที่มากเกินไป เช่นเดียวกับเว็บไซต์ต่างประเทศที่ได้รายงานเรื่องราวของคุณแม่ลูกอ่อนรายหนึ่งในประเทศจีน ที่ทะเลาะกับแม่ผัวเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกน้อย เธอว่าหลังจากคลอดลูกได้เพียงห้าเดือน ด้วยสถานะทางครอบครัว เธอจึงจำเป็นต้องไปทำงานที่ไกลบ้านเป็นเวลานาน ต้องฝากลูกไว้ให้แม่สามีเลี้ยง หลังจากผ่านไปแค่สามเดือนเธอรู้สึกเสียใจอย่างมากต่อการตัดสินใจในครั้งนี้ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าหลังจากเธอเดินทางกลับมาด้วยความคิดถึงลูกจึงรีบไปหา เมื่อเจอหน้าลูกชายก็ถึงกับช็อก จากลูกน้อยวัยห้าเดือนกลายเป็นเด็กยักษ์วัยแปดเดือน มีรูปร่างใหญ่และใบหน้าอ้วนกลม น้ำหนักตัวมากถึง สามสิบ กิโลกรัม ทั้งที่ค่าเฉลี่ยของน้ำหนักเด็กอายุแปดเดือนอยู่ที่เพียงแค่ แปดจุดหก กิโลกรัมเท่านั้น นั่นหมายความว่าลูกชายของเธอมีน้ำหนักมากกว่าสามเท่าของเด็กปกติ เธอตัดสินใจคุยกับแม่สามี ตำหนิที่เลี้ยงหลานให้อ้วนผิดปกติ ให้อาหารในปริมาณที่มากเกินไปจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเด็ก แต่แม่สามีมีความคิดที่ตรงกันข้าม บอกว่าลูกชายของเธอกินเก่งมากจนตัวเองรู้สึกภูมิใจในการเลี้ยงหลานให้ออกมามีความอุดมสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ แม่สามีกล่าวว่ารู้อะไรไหม ฉันเดินทางไปหลายที่เจอผู้คนมากมายและยังเลี้ยงลูกอีกหลายคน เด็กต้องการกินยิ่งกินเยอะยิ่งดี โดยเฉพาะเด็กผู้ชายอ้วนๆหน่อยดีที่สุด เมื่อได้ยินเช่นนั้นเธอถึงกับระเบิดความโมโห พูดออกไปอย่างเหลืออดว่าทำไมแม่ต้องเลี้ยงหลานให้เป็นหมูเขาถึงได้อ้วนขนาดนี้ แม่สามีรู้สึกโกรธมาก ต่อว่าลูกสะใภ้ว่าเธอยังอายุน้อย ไม่เคยมีประสบการณ์เลี้ยงลูกมาก่อน จึงไม่รู้เรื่องอะไร ทั้งยังตัดพ้อว่าตัวเองเหนื่อยเลี้ยงหลานให้กินดีอยู่ดี แต่ลูกสะใภ้ไม่รู้สึกขอบคุณ แต่ยังมาแสดงความไม่พอใจใส่อีก เธอรู้สึกคับแค้นใจน้ำตาไหล แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้เพียงแค่อุ้มลูกของเธอออกจากบ้านแม่สามีไป และหลังจากนั้นเธอก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงดูลูกด้วยตัวเอง
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ